อยากบอกเรื่องหนึ่งให้ท่านทั้งหลายได้คิดกุศลที่ท่านทำอย่างต่อเนื่องที่ทำเนี่ยต้องทำให้ต่อเนื่องไม่ใช่ไปทำเวลาใกล้จะเปลี่ยนภพ ให้ทำเสียตอนนี้แล้วก็ทำให้ติดต่อต่อเนื่องแล้วต้องไม่ประมาทต้องกระตุ้นตัวเองกระเตื้องตัวเองขึ้นมาเข้าใจไหมล่ะ มันนั่งหงอยๆเงาเงาเงี้ยมันนี่ไม่ใช่แล้ว นี่กำลังพูดเรื่องจริงจังนะไม่ใช่พูดเรื่อง ธรรมดาใช่ไหมล่ะ ท่านต้องมั่นใจว่าท่านจะไปแล้วได้ดีกว่าเดิมเมื่อท่านจะไปแล้วได้ดีกว่าเดิมเนี่ยอยู่ในสถานะที่ดีกว่าเดิมเนี่ยท่านจะมาเศร้าโศกทำไมหรือถ้าท่านมั่นใจต่างๆท่านจะทำกิเลสให้นิพพานอยู่แล้วเนี่ยท่านจะมาเศร้าโศกเสียใจมานั่งร้องไห้ แล้วก็ต้องเทสตัวเองด้วยนะดูสติสัมปชัญญะตอนใกล้จะเปลี่ยนภพเนี่ยยังมีเหลืออยู่ไหมต้องสามารถบอกคนอยู่ใกล้ชิดได้ให้เขาเทสตัวเองเลยเนี่ยจำคำสอนได้ระลึกได้ระลึกถึงคำสอนพระเจ้าได้ในทุกประเด็นต่างๆให้เขาตรวจสอบเราได้ว่านี่เป็นแบบนี้แบบนี้ต้องอย่างขนาดนั้นน่ะไม่ใช่ว่าร้องเพ้อเจ้อไม่รู้เรื่องรู้ราวเข้าใจไหมต้องสามารถตรวจสอบได้แล้วก็บอกเขาได้แบบประเภทที่ตรงไปตรงมาเลยว่าเนี่ย เช่นอนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโนอุปชิตวานิรุชันติเตสังโวปสมสุโขงสมมตินะสามารถที่จะบอกพุทธดำรัสของพระพุทธเจ้าก็บอกกับเรายังแปลได้นะเดี๋ยวจะแปลให้เธอฟังก่อนที่เราจะเปลี่ยนภพเงี้ยต้องสามารถบอกเขาได้อย่างอาถรรพ์แกล้วกล้าแบบนี้ถึงจะเรียกว่าเป็นพุทธบริษัทของพระชินเจ้าเข้าใจไหมครับไม่ใช่ว่าร้องลั่นช่วยด้วยช่วยด้วยอะไรเงี้ยเสียความเป็นพุทธบริษัทหมดเจอความความเจ็บเจอความปวดเจอปัญหาชีวิตเข้ามาถมทับก็น้ำตาฟูมฟักเนี้ยทำได้ไหมครับมันต้องกล้าหาญแกล้วกล้าในการที่จะเดินสู่ปรโลกด้วยความมั่นอกมั่นใจนอกอย่างนั้นอันนี้เหลียวซ้ายแลขวาเหลียวซ้ายแลขวาร้องให้คนนั้นช่วยร้องให้คนนี้ช่วยอลองดูที่พร้อมวันนี้ไหมล่ะจะพร้อมเมื่อไหร่ฝึกมาเป็นปีแล้วแล้วบอกว่าไม่พร้อมไม่พร้อมไม่พร้อมเนี่ยมันไม่ควรแล้ว เข้าใจไหมล่ะปีนึงตั้งสามร้อยหกสิบห้าวันท่านไปทำอะไรอยู่เงี้ยก็ถามแบบเนี้ยแล้วพวกเราฟังทำมาตั้งสามปีแล้วสี่ปีแล้วนี่ ยังไม่พร้อมอยู่นั่นแหละ ทำไมไม่ตัดปัดทิฏฐิเหล่านี้ทิ้งไปเสีย บอกพร้อมเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าจะเอาพุทธดำรัสไหนไปกล่อมตัวเองในวันที่เราจะเปลี่ยนยังไม่มีสักพุทธภาษิตอะไรยังไม่มีคำสอนใดๆจะไปกล่อมใจตัวเองเลยเนี่ยอยู่อย่างเลื่อนลอยเลยอย่างเงี้ยอย่างงี้ห้ามเข้าใจยังอย่างงี้ห้ามพอจะมองเห็นภาพไหมแต่เนี้ยพุทธดำรัสอะไรไปไว้ในวันจะเปลี่ยนภพจะนึกถึงพระดำรัสอะไรของพระพุทธเจ้าที่จะเป็นเครื่องกล่อมใจตัวเองว่าจะเปลี่ยนภพอย่างอาถรรพ์แกล้วกล้าบอกท่านทั้งหลายไม่ต้องเป็นห่วง